สวัสดีครับนานะนะครับเราพบเจอกันนะครับอีก อี พี หนึ่งนะครับ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี วิธีการ ผูกเบ็ด ตีปลาชะโดนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่ผ่านๆมานะครับเราเคยเล่าเรื่องถึงการไป ตกปลานะครับชะโดที่บริเวณอ่างเก็บน้ำดอกกายเนี่ยก็จะมีปลาไซส์ใหญ่ๆค่อนข้างจะเยอะพอสมควร นะครับชะโดไม่ว่าจะเป็นไซส์เก้าไซส์สิบไซส์สิบเอ็ดไซส์สิบสองโลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ วันนี้นะครับสำหรับเที่ยวหลังคันเนี่ยก็จะมา เสนอ วิธีแล้วกันนะครับวิธีผูกเบ็ด ปลาชะโดของเที่ยวหลังคันนะครับหรือว่ากับผมนะครับช่างทรายซอยแปดนะครับ เราก็จะคอยมาดูกันนะครับว่า ผมเนี่ยผูกยังไงนะครับสำหรับนาๆนะครับที่เป็นเซียนชะโดอยู่แล้วเนี่ย นะครับผมก็ติดตามนะครับส่วนใครที่ผูกเป็นแล้วเนี่ย ก็ข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ย นะครับฝ่าจะมาผูกเป็นได้นะครับ แล้วก็ได้ปลาขนาดนี้ต้องบอกว่าก็ผิดพลาดมาเยอะ สำหรับวันนี้นะครับจะบอกว่า สิ่งที่ผมใช้เนี่ยจะค่อนข้างโอเวอร์ไปหน่อยนะครับสำหรับนานาหลายคนที่ไปตกตามอ่างต่างๆตามเขื่อนต่างๆนะครับซึ่งปลาชะโดที่ที่บ้านเราเนี่ยนะครับที่อ่างดอกกายเนี่ยถ้านานาไม่เคยมานะครับนานาจะไม่รู้เลยว่า ถ้าเราเจอไซส์สิบโลไซส์สิบสองโลที่มันแบบ ห่วงลูกเนี่ยนะครับห่วงลูกหรือว่ากำลังที่จะไข่เนี่ย สายสลิงเนี่ยนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยขาดกระจุยนะครับไม่สามารถทนแรงเขาได้เลย นะครับวันนี้เราก็ จะมาบอกว่าเราใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์อะไรบ้าง อ่ะก็ อย่างแรกนะครับสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือ ตัวเบ็ดนะครับ ไม่รู้เห็นกันไหมนะครับ นี่นะครับตัวเบ็ด อ่ายังไงเห็นนะครับนี่ครับ ผมจะใช้เป็นเบ็ด ห้าโอ นะครับเบ็ด ห้าโอ ตัวเดียวนะครับ จะผูกกับตัวเดียวก็ นานาท่านอื่นจะจะใช้เป็น สองตะขอสามตะขอก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ส่วนมากผมจะใช้แค่ตัวเดียวนี่แหละพอละ นะครับอย่างที่สองก็จะเป็น สลิงนะครับหรือว่าสายหน้า วันนี้เราจะมาทำกันที่แปดสิบปอนด์นะครับก็โดยปกติก็ใช้กันหกสิบ แปดสิบแต่ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยหกสิบปอนด์นะครับขาด นะครับเห็นเลยว่าเขาขาดขาดแบบยุ่ยเพราะโดนฟันเลยนะครับโดนฟันของปลาชะโดเนี่ยขาดเลยสลิงหกสิบปอนด์เนี่ยขาดกระจุยเลยก็เลยขยับขึ้นมาใช้แปดสิบอาจจะกินยากนะครับกินช้าปลาระแวงแต่ก็ได้ตัวแน่นอนนะครับแปดสิบ กาวร้อนนะครับ ไฟแช็กนะครับตัวล็อกสายนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ท่อหดนะครับขนาดเล็กๆจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับท่อหดแต่โดยส่วนตัวผมจะมีนะเพราะว่า มันก็จะช่วยเซฟตรงตรงนี้นะครับไม่ให้สายเนี่ยมันแตกแล้วก็มาที่มือเรานะครับเวลาที่เราประกอบคันเบ็ด นะครับ คีมนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ขั้นตอนการผูกเป็นยังไงบ้างก็ก่อนอื่นนะครับเอาสายสลิงออกมาเนี่ย ตัดก่อนนะครับ เราจะทำ สายหน้าเนี่ย ยาวประมาณสัก สามสิบเซนนะครับผมจะทำประมาณสามสิบเซน นะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับสามสิบเซนแต่ว่าเราก็ต้องเผื่อตรงที่ผูกตัวเบ็ดกับผูกที่ห่วงออกไปหน่อยนะครับ ก็เผื่อไปประมาณสักอย่างละสิบเซนก็จะเป็นยี่สิบนะครับพูดง่ายคือตัดประมาณห้าสิบเซนนะครับ ผมจะทำยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าสายสลิงมันค่อนข้างจะแข็งถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ทำให้มันยาวเนี่ย มันจะแข็งนะครับแล้วก็การให้ตัวเนี่ยจะยาก ปลาจะกินระแวงนะครับปลาหนอกายเนี่ย ถ้านะนะ ไม่เคยมานะครับผมแนะนำเลยว่าปลาหนอกายเป็นปลาที่เคี่ยวระแวง พอสมควรอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ต้องบอกว่า อุปกรณ์ที่ต้องใช้ตกปลานิลเนี่ยจะเล็กมากเดี๋ยววันหลังผมจะมาทำ คลิปนะครับเป็นคลิปวิธีผูก เบ็ดตกปลานิลนะครับสำหรับอ่างออกกายนะครับต้องเป็นเป็นอ่างที่ ใช้ เบ็ดตกปลาเนี่ยค่อนข้างจะ ขี้ระแวงนะครับนะครับเราเตรียมสายขึ้นมา ก็ สอดสายนะครับเข้าไป อย่างนี้นะครับ เราจะไม่ให้ไม่ให้สายเนี่ยเหลือเยอะจนเกินไปนะครับสายตัวนี้จะเป็นสายช่วงที่เหลือแล้วนะครับ อยากให้มันเหลือออกมาจากตัวเบ็ดแค่ไหนให้อยู่แค่นั้นนะครับหรือว่าเผื่อมาหน่อยก็ได้สำหรับเพื่อนๆที่ยังผูกไม่ค่อยเป็นนะครับกดสายนี้ไว้นะครับ กดสายไว้แล้วเอานิ้วโป้งเนี่ยหนีบนะครับหนีบไว้นะครับหนีบสายที่นี้ไว้ หักสายนะครับหักสายชุดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับกลับมานะครับ หักให้พับเลยนะครับเนี่ยนะครับ หักให้พับเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันจะง่ายในการทำงาน จับสายนะครับวนขึ้นมานะครับ นะครับนี่นะครับ วนขึ้นมานะครับหนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบห้ารอบนะครับห้ารอบแล้วท่านจับนะครับนะนะจับไว้นะครับ จับตรงนี้ไว้นะครับจับปลายสายด้านนี้นะครับแย่ย้อนกลับมานะครับย้อนกลับมาช่องหลังตัวเบ็ดนะครับ แล้วค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึง นะครับ แล้วดัดสายนะครับดัดสายกลับนะครับให้มันอยู่สภาพแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวเบ็ดประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับตัวเบ็ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ สลิงเนี่ยมันจะแข็งนะครับวิธีการทำให้สลิงเนี่ยมันอยู่กับที่นะครับแล้วก็ไม่บิดไปบิดมาเนี่ยตัวช่วยของเราคือ เจ้านี่นะครับกาวร้อนนะครับ ก็ หยอดลงไปนิดเดียวนะครับไม่ต้องมาก เนี่ยนะครับหยอดลงไปแค่พอชุ่มๆนะครับทิ้งระยะไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับทิ้งไว้ก่อนนะครับ เอาละด้านนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตัดสายส่วนที่ยาวเกินนะครับ นะครับสายอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับสายอีกฝั่งหนึ่ง เราจะแหย่ ตัว ล็อกสายนะครับตัวแคมบีบสายเนี่ยเข้าไปนะครับเขาเรียกอะไรนะ slipper gripper อะไรสักอย่างเนี่ยผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แหย่เข้าไปเขาจะแถมมาให้กับ สายสลิงนะครับตัวเนี้ยหรือเราซื้อแยกก็ได้ แล้วก็ท่อหดนะครับ แหย่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว ลูกหมุนนะครับใช้เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ แหย่เข้าไปในรูลูกหมุนแบบนี้นะครับ แหย่เข้าไปก่อนให้ยื่นออกมาประมาณสัก เจ็ดเซนนะครับ แล้วสายเนี่ยนะครับพันตัวเองนะครับพันตัวมันเอง นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับเราดึงนะครับดึงไว้ ดึงให้มันเล็กหน่อยนะครับดึงให้มันเล็กหน่อย นะครับเล็กประมาณนี้ นะครับเราเอาสายเส้นนี้นะครับวนกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ วนกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ไล่เข้าไปหน่อยนะครับไล่วงเข้าไป นะครับดึงแล้ววงเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับเล็กประมาณนี้นะครับหรือใครจะเอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับจะเอาเล็กกว่านี้ก็ดึงเข้าไปอีกนะครับดึงเข้าไปอีกทีนี้มันจะเหลือเล็กแล้วนะครับเหลือเล็กแล้วนะก็ จับอันนี้นะครับสอดเข้าไปในวงอีกเหมือนเดิมนะครับ นะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้ แล้วเราจะจับสายเนี่ยนะครับกลับคืนมาให้อยู่ในแนวเดียวกันกับสายตัวตัวเมนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วตัวล็อกสายเนี่ยครับ ตัวล็อกสายเนี่ยนะครับ เข้ามา ตัวล็อกสายเข้ามานะครับเข้าไปให้ถึงถึงจุดนี้เลยนะครับ ถึงจุดตรงนี้เลยนะครับดึงพยายามดึงสายให้ตึงไว้นะครับถึงจุดตรงนี้เลย นะครับ นะครับเพื่อนๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราเอาครีมนะครับ ครีมอะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้มันจะมีครีมนี้มันจะมีตัวตัวล็อกแบบนี้นะครับตัวล็อกกิฟนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็บีบเลยนะครับบีบบีบล็อกเข้าไปนะครับ บีบให้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะตัดนะครับผมจะตัดตรงนี้ออก นี่นะครับ ท่อหดที่เราใส่เข้าไปนะครับก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ลอดเข้าไป นี่นะครับอยู่ประมาณนี้ไฟแช็กลนนะครับ ไฟแช็กลนไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆท่านไหนจะไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่า ประโยชน์ของมันคือเวลาที่เราทำนู่นทำนี่นะครับหรือว่า เวลาที่เราใช้งานไปสักครั้งสองครั้งเนี่ยปลายสายสลิงมันจะแตกนะครับพอมันแตกแล้วมันก็จะ เกิดปัญหากับตัวเรานั่นแหละนะครับย้อนกลับมาที่ตัวเบ็ดนะครับ ที่เราเหลือปลายสลิงไว้ที่เราหยอดกาวเมื่อกี้นะครับ ก็มันจะเหลืออยู่เท่านี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราตัดมันทิ้งซะ เนี่ยนะครับนานาเห็นไหมครับ จะประมาณนี้ ก็เสร็จลงไปนะครับสำหรับ วิธีการผูกปลาชะโดนะครับถูกเบ็ดตกปลาชะโดของ เที่ยวหลังคันนะครับ ช่างทรายซอยแปด สำหรับนานาท่านใดนะครับที่มีวิธีการแตกต่างผมเห็นบางคนเนี่ยก็จะผูกเป็นแบบสองตัวสามตัวผูกเป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับบางพื้นที่แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า วิธีแบบเนี้ยผมไปตกผมจะเน้นตกปลาหน้าดินนะครับส่วนปลาชะโดเนี่ยจะเป็นกำไรหรือว่าผลพลอยได้ ผมก็จะเอาพวกปลาตะเพียนนะครับมาแล่ติดตามได้ในคลิป อี พี ที่ผ่านมานะครับว่าวิธีการ แล่ปลาตะเพียนเนี่ย แล้วผมมาเกี่ยวกับเบ็ดตัวเนี้ยผมทำยังไงนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกร็ดความรู้น้อยๆนะครับจากผมนะครับเที่ยวหลังคันช่างทรายซอยแปดนะครับแบ่งความรู้ให้กับนานะที่จะมาตกปลา ที่อ่างดอกกายนะครับทำตัวนี้มานะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับปลาชะโดอ่างดอกกายเนี่ยมีปลาชะโดปลาล่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วก็พับไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ใส่ถุงนะครับจะเป็นถุงซิป ผมจะทำไว้ประมาณนี้นะครับเป็นถุงซิป ก็ใส่ไว้นะครับพอจะใช้เราก็หยิบมาใช้ง่ายดายนะครับ เคยไปซื้อนะครับผมเคยไปซื้อผมจะไม่เอ่ยค่ายแล้วกันผมเคยไปซื้อนะครับ ที่ก็ใส่ถุงแพ็คขายเนี่ยยี่สิบห้าสามสิบบาทนะครับเมื่อก่อนผูกไม่เป็น เอามา ซื้อมาเสร็จปุ๊บนะครับปลาชะโดกินเกิดอะไรขึ้นไหมครับนะนะ ไอ้ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้ที่เขาผูกไว้เนี่ยครับเนี่ยครับเขาผูกของผมเนี่ยเขาไม่ได้ตีเกลียวนะครับเขาไม่ได้ตีเกลียวเขาแค่เอาสายสลิงย้อนกลับมาแล้วใส่กิ๊บตัวนี้นะครับแล้วบีบสุดท้ายพอปลากินกระชากแรงๆเนี่ย ลูดครับ มันลูดออกหมดเลยนะครับ ก็เสียดายนะครับสองสามครั้งแล้วผมก็หาสาเหตุเอ๊ะทำไมเกิดอะไรขึ้นพอมาลองมานั่งดึงกระชากกระชากดูหลุดนะครับ ก็เลยอ่ะโอเค เขาอาจจะไม่เข้าใจความหมายของอุปกรณ์ที่เอามาขายนะครับ เราก็เลยจะต้องมาทำกันเองนะครับปรับปรุงแก้ไขกันเอง นะครับเอาละเดี๋ยวเราจากลาไปก่อนนะครับสำหรับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากผมนะครับช่างทรายซอยแปดกิเลนเอ่อเที่ยวหลังคันนะครับ นานาท่านใดนะครับก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับเพจเที่ยวหลังคันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจากลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ